ส่วนใหญ่ในวงการอาหารเสริมและเครื่องสำอาง การเลือกใช้สารสกัดต่างๆ มักถูกเลือกใช้จากเปอร์เซ็นต์ของสารอาหารสำคัญที่สกัดได้ และเลือกสารอาหารสำคัญที่มีขนาดเล็กมาก เพื่อที่จะทำให้ร่างกายดูดซึมได้ดี หรือมีการถูกห่อหุ้มสารอาหาร เพื่อให้สารอาหารเหล่านั้นไปแตกตัวในลำไส้เล็ก แทนที่จะแตกตัวในกระเพาะอาหาร ทำให้ร่างกายนำไปใช้ได้ดี แต่นั่นยังไม่เพียงพอที่จะทำให้สารอาหารถูกขนส่งเข้าสู่เซลล์ Cell Synapse Technology นวัตกรรมรางวัลระดับโลกล่าสุด ในการเพิ่มการดูดซึมสารสกัดจากธรรมชาติ และกระตุ้นการสื่อสารกันในระดับเซลล์ นวัตกรรม Cell Synapse เป็นเทคโนโลยีที่ต่อยอดมาจากเทคโนโลยี Food Matrix ที่ได้คิดค้นโดยนักวิทยาศาสตร์เจ้าของรางวัล Nobel Prize กันเทอร์เบอร์เบิลที่ได้ชี้ให้เห็นว่าสารสกัดจากธรรมชาติเข้าสู่ร่างกายนั้นจำเป็นต้องอยู่ในรูปแบบของสารประกอบเชิงซ้อนมากกว่าสารประกอบเชิงเดี่ยว และ Cell Communication ที่คิดค้นโดยนักวิทยาศาสตร์เจ้าของรางวัล Nobel Prize อาวิดคาลสัน พอล กรีนการ์ด เอริก คันเดล ที่แสดงให้เห็นถึงการเชื่อมต่อกันของกระแสสัญญาณประสาท โดยสารสื่อประสาทที่เป็นตัวสำคัญในการทำงานของระบบต่างๆในร่างกายและสมอง นวัตกรรม Cell Synapse เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดภายใต้สิทธิบัตรเฉพาะของบริษัทสำหรับการเพิ่มประสิทธิภาพในการนำส่งสารสกัดจากธรรมชาติเข้าสู่ร่างกาย โดย Cell Synapse คือกุญแจหลักในการขนส่งอาหารไปให้เซลล์ Cell Synapse จะทำหน้าที่เหมือนคนขับรถที่นำสารอาหารมุ่งตรงไปให้กับเซลล์ ผ่านระบบการกระตุ้น และกระตุ้นให้เซลล์ในร่างกายเกิดการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อการดูดซึมและนำสารสกัดจากธรรมชาติไปใช้ประโยชน์ภายในร่างกายโดยระยะเวลาอันสั้น โดยนวัตกรรม Cell Synapse ผ่านการวิจัยและพัฒนาโดยบริษัทร่วมทุนกับ สวทช ได้รับรางวัลระดับโลกจากสมาคมนักประดิษฐ์ประเทศแคนาดา สอง ปีซ้อน